อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง8bahtzค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกคนเนี่ยมาวิเคราะห์กันขำๆนะคะ ก่อนที่ Notepad จะเข้ามานะคะ จริงๆ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าวันนี้หรือพรุ่งนี้นะ ในส่วนของ Notepad นะคะ ก็ จากที่หลายคนนะคะดู teaser ไปอย่าบอกเลยว่าเป็นการเปิดตัวสุดอลังการนะคะ ซึ่งมันเหมือนอนิเมะเรื่องหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าหากเขาทำแบบเป็นยาวกว่านี้สักหน่อยนะทุกคนบอกเลยว่าเหมือนดูอนิเมะสักเรื่องนึงเลยนะคะ ซึ่งภาพค่อนข้างสวยมากๆเลยในครั้งนี้นะทุกคน เอาล่ะจากที่เราดูนะคะ คือจะเห็นตัวละครมากมายเลย ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเคยเล่นในส่วนของ Oven Break มาแล้วนะคะ ก็จะรู้จักกับบางตัวละครอยู่แล้วเนาะในส่วนของตัวคุกกี้นะคะ หรือบางคนเนี่ยถ้าเหมือนเซฟที่เป็นแบบผู้เล่นKingdom เพิ่งมาเริ่มเล่น Kingdom เลยเนาะอาจจะแบบไม่ได้รู้ story หรือเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะค่อนข้างตื่นตาตื่นใจกับหลายๆตัวที่เข้ามาเพราะบอกเลยว่าค่อนข้างเท่มากๆเลยนะคะ ในส่วนของทุกๆตัวที่เราเห็นใน teaser กันไปนะคะ เอาละค่ะก็ตัวแรกเลยนะคะคุกกี้นะคะแก้วมังกรนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นทาง Oven Break แล้วเนาะที่ได้มีการเปิดตัวไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าเข้ามาสักระยะหนึ่งยังในฝั่งของเตาอบนะคะนี่เตาอบเนาะก็ถ้าในฝั่งของ Kingdom เนี่ยตอนนี้นะคะเหมือนจะเปลี่ยน part มาเป็นในส่วนของเผ่ามังกรหรือเปล่านะคะ อันนี้อาจจะต้องรอดูกันอีกครั้งเนาะส่วนหลายๆคนที่รอโกชินะคะ ก็อาจจะต้องดูอีกทีนึงเนาะว่า น้องเนี่ยจะเข้ามานะคะ patch นี้จบแล้วถึงจะเข้ามาหรือเปล่าเนาะอาจจะต้องรอดูกันนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนจากที่ดูในคลิป teaser ไปเนาะเนื่องจากว่าค่อนข้างชูโรงเป็นตัวเอกประมาณหนึ่งเลยในการที่จะสู้กับมังกรนะคะเซฟเลยคิดว่าตัวของน้องเนี่ยอาจจะเป็นสายจู่โจมหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเซฟยังไม่ได้ไปดู leak นะคะ หรือแบบดู spoil เนาะว่าเฮ้ยตัวไหนจะเข้ามาบ้าง แล้วก็ตัวไหนจะเป็นสายไหนนะคะ อาจจะเป็นการวิเคราะห์ที่ ถูกบ้างผิดบ้างตรงนี้นะคะเซฟก็ยังไม่รู้เนาะว่าอันไหนที่แบบถูกที่สุดนะคะหรือถูกต้องเนาะก็วอนเพื่อนๆนะคะอย่าเพิ่ง spoil กันก่อนหรือ spoil หรือจะพิมพ์แนะนำได้ก็ตอนที่ notepad ออกมาแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้หรือทุกคนอาจจะช่วยกันแบบลองวิเคราะห์กันดูก็ได้นะคะ ว่าเฮ้ยตัวนี้ที่เข้ามาเนี่ยเป็นตัวอะไรชื่ออะไรดีหรือแบบว่าสายไหนนะคะลองวิเคราะห์กันขำๆดูได้เนาะ ค่ะจากที่ดูเนาะก็จะเหมือนเป็นการช่วยกันนะคะร่วมมือกันเนาะในส่วนของ teaser นะคะถ้าใครเห็นจะมีการร่วมมือของน้องแก้วมังกรนะคะแล้วก็ตัวของป้าโฮลี่เบอร์รี่ซึ่งทางของเบอร์รี่เนี่ยตระกูล ของป้าโฮลี่เบอร์รี่ก็จะมีไวเบอร์รี่ด้วยเนาะที่เซฟเห็นใน teaser นะคะที่แบบจะช่วยร่วมมือกันจัดการนะคะตรงนี้เนี่ย story เนื้อเรื่องอาจจะไปฝั่งทางของป้าโฮลี่เบอร์รี่มากกว่าแล้วก็พอ story เนื้อเรื่องไปในฝั่งไหนนะคะเซฟเลยคิดว่า ไวเบอร์รี่อาจจะถูก buff เพิ่มขึ้นก็เป็นได้ป้าโฮลี่เบอร์รี่อาจจะถูก buff เพิ่มขึ้นก็เป็นได้เหมือนกันนะคะตรงนี้อาจจะต้องรอติดตามกันดูแล้วก็ต่อมาค่ะตัวที่2นะคะเรา จะเห็นในภาพเนาะเซฟไม่มั่นใจว่า อันนี้เนี่ยคือขี่มังกรนะคะน่าจะขี่มังกรหรือเปล่าเนาะไม่มั่นใจนะคะแล้วก็ตัวน้อนด้านหลังนะคะที่เป็นหน้ากากขาวๆเนาะอันนี้อาจจะเป็น ที่ติดตามมานะคะกับคุกกี้ตัวนี้หรือเปล่าเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออาจจะเป็นอีกหนึ่งคุกกี้เนาะที่อาจจะเกิดขึ้นมาหรืออาจจะมี เซไม่มั่นใจว่าระบบเพชรเนี่ยจะเข้ามาไหมของ Kingdom อันนี้คือเดาเล่นๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครรู้เนี่ยว่าตัวนี้เนี่ยชื่อคุกกี้อะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยพอเรายังไม่ได้แบบเห็นโน้ตแผ่นที่แท้จริงเราก็อาจจะยังเดาไม่ได้นะว่าตัวนี้ชื่อตัวอะไรนะคะเราอาจจะรู้แค่แบบเฮ้ยตัวแรกเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยดูจาก เขาเรียกไงอะรูปร่างแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นแบบทรง daddy มากๆเลยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นสาย support หรือสายโจมตีระยะไกลก็อาจจะเป็นไปได้นะคะขึ้นขี่สัตว์แบบนี้ด้วยเนี่ยอาจจะมีการขี่มังกรให้เห็นหรือเปล่าเนาะอาจจะต้องรอดู กันได้เลยนะคะซึ่งคิดว่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะคิดว่า patch นี้น่าจะแบบความเท่คือระเบิดมากๆและเผลอๆอาจจะมีอนิเมะให้เราชมหรือเปล่าเนาะเป็นอนิเมะสั้นนะคะ ส่วนต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ ลักษณะ skill เนาะก็ คิดว่าอาจจะใกล้เคียงใช้คำว่าใกล้เคียงเนาะกับกัปตันคาเวียหรือเปล่านะคะ แต่อันนี้เนี่ยดูทรงเหมือนจะเป็นปืนใหญ่นะคะปืนใหญ่แบบที่ถือได้อะเขาเรียกว่าอะไรอะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเนาะนะคะเป็นเหมือนเป็นการเล็งแบบนี้นะเซว่าอาจจะเป็นโจมตีระยะไกลก็เป็นได้นะคะ ที่อาจจะเข้ามาไม่ก็เป็นสายระเบิดนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนดูทรงชุดเนาะก็รู้สึกว่าค่อนข้างแบบเท่มากๆเลย ตัวนี้นะคะไม่แน่ใจว่าในฝั่งของ Oven Break เนี่ยได้มีตัวละครนี้เข้ามาด้วยหรือเปล่านะคะ หรือถ้าเกิดใครรู้จักชื่อเนี่ย ก็สามารถนะคะบอกกันได้เลยนะคะ ตอนนี้นะถ้าเราดูจาก teaser นะคะ ที่เราคิดว่าน่าจะเข้ามาเนี่ยมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวน้องแก้วมังกรนะคะ ตัวที่ 2 ที่เซฟพูดไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะที่คิดว่าอาจจะเข้ามาใน patch หน้า หรือมีอย่างหนึ่งค่ะ dev อาจจะแกล้งเราหรือเปล่าเนาะให้เราทายกันเล่นๆเนาะว่าเฮ้ยตัวไหนที่จะเข้ามาชื่อว่าอะไรนะคะ แล้วก็ตัวที่เข้ามาจะเป็น Epic เป็น Legendary หรือจะเป็น Ancient อาจจะต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งโกชิของเราจะได้มาหรือเปล่าเนาะหลายคนเนี่ยอาจจะรอคอย Ancient ตัวที่ 4 กันมาแล้วนะคะ แต่อาจจะต้องรอกันอีกสักหน่อยนะ อาจจะนะคะใช้คำว่าอาจจะไว้ก่อน แล้วก็คิดว่าการลงดันเนี่ยอาจจะยากขึ้นนะคะ หรือ dungeon ต่างๆอาจจะมีโหมด fight กับมังกร ซึ่งไม่มั่นใจอีกเช่นเคยว่าจะเป็นมังกรเดียวกับตัวมังกรกิลของเราหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะมีแบบดันใหม่ๆ dungeon ใหม่ๆที่เข้ามาเนาะนะคะ อันนี้เป็นภาพ loading นะคะของ Cookie Run Kingdom เนาะจากที่ดูในส่วนของ teaser นะคะ ถ้าเราดูสังเกตเนาะธีมนะคะที่เขาจะมาในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างน่าจะเป็น ฝั่งโซนของ ป้าโฮลี่เบอร์รี่นะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ นี่มันมีไวเบอรี่ด้วยเห็นไหม เนี่ยค่ะไวเบอรี่เนาะ กล้าหานะมีอยู่แล้วเนาะนะคะมังกรที่อาจจะโหดขึ้นนะคะ แล้วก็นี่ขี่มังกรด้วยนะสวยสวยงามเลยนะคะ อาจจะคือถ้าเกิดคุกกี้เนี่ยขี่มังกรนะแล้วแบบเล่น arena อยู่เนี่ยเราว่ามันโคตรเท่เลยนะทุกคน นะคะ นี่คือแก้วมังกรก็ค่อนข้างจะชูโรง2ตัวนี้นะคะเราอาจจะมีแบบปลาโฮลี่เบอรี่เนาะไวเบอรี่เข้ามานะคะ การ nerf การ buff นะคะ candy วิเศษก็อาจจะเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้เนี่ย candy วิเศษเราก็มีอยู่ประมาณนึงแล้วเนาะเซฟคิดว่าอาจจะทยอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตัวของเคปสตรอเบอรี่ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะเข้ามานะคะ นี่อันนี้คือดูจาก skill แล้วก็การแต่งกายของคุกกี้นะคะ ซึ่งค่อนข้างเป็นธีมโทนสีแดงเนาะจะเป็นโทนร้อนนะคะหมดเลย เซฟรู้สึกว่าชอบค่อนข้างชอบโทนร้อนเนาะนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะตำนานแห่งมังกรแดงที่ตื่นขึ้นนะคะ เราต้องมารอดูกันเนาะสำหรับใครที่เป็นสายเนื้อเรื่องนะคะ ก็สามารถไปดูของก้อยเจ๋งได้เนาะเหมือนก้อยเจ๋งจะทำพวก story เนื้อเรื่องไว้ให้นะคะอินเทโยนะคะ ของเซฟก็อาจจะมีเสพเนื้อเรื่องประปรายเนาะอาจจะต้องแบบไปค้นหาเลยแหละทุกคนเพราะว่านะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะใครที่เล่น Kingdom อาจจะยังแบบไม่ค่อยรู้เนื้อเรื่องเท่าไหร่เนาะเหมือนเซฟที่อาจจะแบบไม่ค่อยรู้มากแต่ถ้าเกิดเล่นฝั่งของหนีเตาอบหรือโอเว่นเบกเนี่ยเหมือนจะพอมี story เนื้อเรื่องที่ปูมาให้แล้วนะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้เลย หรือใครจะไปลองเล่นทางฝั่งของโอเว่นเบกด้วยก็ได้เช่นกันนะคะเผื่อบางอย่างเนี่ยสามารถนำมาติดต่อได้เลย เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวมาร่วมทายกันได้เลยนะคะว่าตัวที่เข้ามานะคะ อันนี้คือเดาไว้ก่อนนะ3ตัวนี้อาจจะเข้ามาจริงๆนะคะ แต่ละตัวเป็นสายอาชีพไหนกันบ้างนะคะ ลองพิมพ์เดาๆดูได้เลยเนาะ อันนี้เซฟก็ลองเดาเล่นๆนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นชื่อไหนก็สามารถพิมพ์กันได้ค่ะ หรือใครที่ดู leak spoil แล้วเนี่ยก็ หลัง notepad ออกมาเนาะไม่รู้ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้นะคะ ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ถือว่า update เพื่อนๆนะคะ ได้แบบตื่นตาตื่นใจเนาะนะคะ อาจจะได้ดูอนิเมะเร็วๆนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้มีโอกาสมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเซฟขอตัวก่อนนะแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย